สวัสดีค่ะ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมทุกๆคน วันนี้โรสก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของช่องหลักโรสเองที่โดนลิขสิทธิ์ณตอนนี้ลิขสิทธิ์อะไรนะก่อนจะเข้าไปรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะ วันนี้มาสองไมค์นะคะ กลัวลูกแย่งเนาะเออก็เลยเอามาแปะไว้สองอัน วันนี้โรสก็จะมาแชร์ในเรื่องของตัวเองอีกแล้วนะคะ ในช่องของตัวเองที่โดนลิขสิทธิ์เพลง คลิปที่แล้วที่โรสได้ทำไปก็คือว่าถ้าใครตัดต่อคลิปวิดีโอทาง iMovie ด้วย iPhone ก็จะเจอลิขสิทธิ์เพลงใช่ไหม เพราะว่าลิขสิทธิ์เพลงบางตัวเขาจะไม่บอกเรานะในแอป iMovie ว่าตัวเนี้ยมันมีลิขสิทธิ์นะ ตัวเนี้ยยูต้องซื้อนะ อ่ะเขาไม่ได้มีบอกเรา ก็คือแบบยูต้องการที่จะโหลดใส่ยูโหลดใส่เลยอย่างเงี้ย พอเราไปโหลดลง YouTube แค่นั้นแหละ บางตัวที่เพลงที่แบบเขาซื้อแล้วแบบลิขสิทธิ์แพงอย่างเงี้ย มันก็จะเคลมเราเลยทันทีนะ มันจะแจ้งบอกเราเลยทันที แต่ว่ามันยังไม่ไม่เขียนแบบ mark ไว้ว่าเออยูต้องโดน เก้าสิบ วันนะ ไม่ เออ แต่ถ้าเกิดว่าเพลงตัวไหนที่แบบเราโหลดใส่คลิปลงไปแล้วนะ แล้วเราไปโหลดใส่วิดีโอประมาณ สาม เดือน สี่ เดือน ถ้ามันเคลมเรามาตามหลังแบบเนี้ย เราโดนค่ะ แจ้งเตือนไว้ เก้าสิบ วัน ตรงเนี้ยโรสโดนนะคะ เก้าสิบ วัน ก็อันที่แล้วก็มันจะหมดแล้วนะทุกคน มันจะหมดในเรื่องของเคลมลิขสิทธิ์แล้วนะ เพลงลิขสิทธิ์แล้ว แต่ว่ามันมาโดนตัวใหม่อีก มันโป๊ะเข้าไปอีก เก้าสิบ วันน่ะทุกคนก็คือ สาม เดือน แล้วรถก็คือแบบต้องรอไปอีกอะถามว่ามันมีผลกระทบไหม เคลมลิขสิทธิ์เพลงแบบเนี้ย คือมันมีผลกระทบนะ วิวไม่ปัง วิวไม่ขึ้น เวลาเราโหลดคลิปอะโหลดช้า YouTube จะเช็คแล้วเช็คอีกอยู่นั่นแหละว่าคลิปที่เราตัดต่อมามีเพลงลิขสิทธิ์ไหม มีเพลงที่เคยเคลมมาไหมอย่างเงี้ยเอ่อจะเปรียบเทียบให้นะ ก็เหมือนกับเราล้างห้องน้ำอะถ้าเราล้างไม่สะอาดอะผู้จัดการก็มาดูแล้วดูอีกใช่ไหม ให้เราคลีนอยู่อย่างนั้นอะเอ่อเราต้องเป็นคนหางแถวอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละ คลิปของรถก็ประมาณนั้นนะ เวลาโหลดออกมาเนี่ย คือรถต้องโหลดค้างคืนไว้อะโหลดแบบ ชั่วโมงนี้อีกชั่วโมงหนึ่งโพสต์ไม่ได้นะ เออ ต้องรอนะทุกคน แล้วรถต้องโหลดดองไว้อะแล้วแบบให้เขาตรวจสอบก่อนอย่างเงี้ย แล้วคลิปที่เราโหลดออกมา YouTube จะไม่ค่อยดันแล้ว เพราะ YouTube จะตรวจแล้วว่า ที่ตัดต่อมาเนี่ย มันมีเพลงลิขสิทธิ์ไหมเขาจะตรวจแล้วตรวจอีกนะเออว่ามันมีเพลงลิขสิทธิ์ของเราไหมอย่างเงี้ยเออแล้วแบบเขาจะไม่ดันคลิปของเราแล้วอะแต่ก่อนเขาเคยดันคลิปของเราแต่เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ดันคลิปของเราแล้วเขาจะเอาไปใส่ตะกร้าไว้อย่างเงี้ยเอาไปไว้ล้างน้ำก่อนนะเอออันไหนที่มันเป็นลิขสิทธิ์อะเขาก็จะเอาไป ไปเขย่า น้ำก่อนนะ <laughs> ให้แบบลิขสิทธิ์มันออกอย่างเงี้ยเออแบบประมาณเนี้ยนะทุกคนแล้วแบบ อ่า ไมค์มันกระทบกันมันจะเสียงดังไหม แล้ว รถเจอตัวนี้อยู่นะ จะหมดก็คือนู่นแหละธันวานะทุกคน <laughs> แล้วมันมีผลกระทบจริงๆนะถึงว่าเราจะโดน ลิขสิทธิ์เพลง แล้วแบบว่า มันไม่ได้ทำให้ช่องเราหายไป แต่มันก็ยังโดน ลิขสิทธิ์เพลงเคลมอยู่เก้าสิบวันนะเออถามว่ามันมีสติกเกอร์ไหมมันก็ไม่มีสติกเกอร์แปะหลังบ้านนะทุกคนอันนั้นคือร้ายแรงนะสติกเกอร์แปะหลังบ้านแต่ของรถโดนแบบเบาๆไงเก้าสิบวันนะคะเออ YouTube เขาก็จะตรวจอยู่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราโหลดคลิปมันก็มีผลกระทบกับเราไงอ่าวันนี้รถก็ถึงมาแชร์ให้กับช่องที่ทำใหม่ๆนะอ่าที่ตัดต่อคลิปด้วย imovie ที่ iPhone นะเอ่อถ้าคุณอยากจะเอาคลิปไปตัดต่อกันโดยที่แบบไม่ต้องใส่เพลงอะไรอย่างเงี้ยทำได้นะคะเพราะว่ามันไม่มีลายน้ำเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาเพลงมาใส่อะคุณดูให้ดีนะว่าเพลงไหนอะ เออมันควรจะอยู่ได้นานที่สุดหรือแบบไม่ต้องใส่เพลงก็ได้นะคะเอาแค่เป็นเสียงเราเนี่ยแหละนะไม่ต้องไปเอาเสียงดนตรงดนตรีมาใส่แต่ถ้าว่า คุณอยากให้ชัวร์นะคุณก็ไปใช้ของ KineMaster นะ ไปใช้แอปของเขาแล้วก็ไปซื้อแอปของเขาถ้าคุณไม่อยากมีลายน้ำหรือถ้าคุณอยากมีลายน้ำคุณก็ไปใช้ของ KineMaster นะคะอ่าเขาจะมีเพลงของเขาให้แต่ว่ามันก็เป็นลิขสิทธิ์ของเขาถ้าเกิดว่าสร้างรายได้แล้วก็คือว่าเขาก็จะ ปัน ผลประโยชน์กับคุณไปนะคะตรงนั้นคุณก็ต้องยอมรับว่าเออคุณใช้ของเขาในเมื่อคุณสร้างรายได้แล้วคุณก็ต้องแบ่งให้เขาตรงนี้นะคะวันนี้รถก็มาแชร์ประสบการณ์ของโรสไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวโรสมาพูดเรื่องคลิป Short นะคะว่าคลิป Short ช่องที่สร้างรายได้กับช่องที่ยังไม่สร้างรายได้รายได้ถ้าเราใช้คลิป Short อย่างเงี้ยเราลงคลิป Short อย่างเงี้ยเราจะสามารถมีรายได้จากคลิป Short ไหมตรงนี้นะคะอย่าพลาดเนาะเดี๋ยวเรามาพูดกันบ๊ายบายนะคะทุกคน